สวัสดีครับวันจืดหลงเราอยู่ชมได้นะครับอยู่เทคเกอร์แล้วนะเราไม่ได้เกมของเกมหมานะ Identity V ที่มันเล่นมานานแล้วนะไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเล่นนานมากไปดีกว่าว่าเป็นไงก็เลยก็ ถามจริงเถอะด่านเล็กๆมีกูว่าเล่นไม่รอดอยู่แล้วเอาด่านใหญ่มาแล้วไม่ได้เล่นมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย 4-5 เดือนได้แล้วมั้งหรือว่าครึ่งปีแล้วมั้ง โอ้แล้วด่านแม่งไม่ได้มีความแบบ น่าตบกระบาลเกมจริง มีหูขึ้นนะเจอหลังเครื่องอ่ะก็ <coughs> นี่ไงเด็กน้อย <coughs> นี่ไงอุ้ยที่โดนด้วยว้าว ไหม มานี่ดิเด็กน้อย ไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่เจอ เซ็ตของมาด้วยนะ เข้าไม้ไปละ นี่ไงผมรู้อยู่แล้วเขาต้องมีลมไม้ มีเขาเล่นให้เขาเล่นฝั่งนั้นอ่ะเขาไปฝั่งขวาแล้วกัน พี่แกเขาไปลมไม้ฝั่งซ้าย ว่าไงจ๊ะไอ้หนุ่ม นี่ไง วู้ฮู้วู้ฮู้ นอนไปก่อนแล้วกันนะเด็กปลีด มันนี่เลยตัวแสบ นางตัวดี กางเกงในสีอะไรวะเนี่ยสีเทาเหรอ เขาเรียกกางเกงในเขาเรียกอะไรวะทรงเนี้ยแล้วผู้ชายเป็นบ็อกเซอร์วะผู้หญิงเขาเรียกอะไรวะ มีเพิ่งรีเฟรชอะล้มไวเกินหนู คิดว่าคนน่าจะปั่นอยู่เครื่องฝั่งนู้นเลยอะเดี๋ยวผมรอเซ็ตกระจกส่องมาดูหน่อยกัน เซ็ตไปไกลๆเลย มีคนไหมอ่ะ ไม่มีเหรอถามจริงไม่ไปไหนหมดวะ หูขึ้นหูขึ้นเมื่อกี้ขึ้น เครื่องนั้นนี่เองที่เขาปั่น นี่ไงช่วยละอ้าวช่วยอย่างนี้เด็กตายเนี่ยกูจะบอกให้ เอ้ยเพราะว่าพี่ไม่มีกับน้องตีแม่ง ตั้งหัวกีตาร์ไปแล้วกันนะ ไปกันเดี๋ยวผมตามเด็กแล้วกันสวัสดีจ้ะหนู ลมแล้วลูกเอ้ยจะไปไหน หมุนเล่นแม่งเลยลมแล้ว ลมไม้หน่อยมาล่ะนวดจะลมไม้เติมไปแผลฟรีละ ถ้าเกิดได้ไม้ฟรีก็ปิด ไปฮะก็ไม่เดิมยังร้อนๆอยู่เลย มานั่งต่อ เธอน่ะเกมนี้เธอไม่ได้แล้วล่ะเธอไม่ต้องกลัวหรอกนั่งไป เฟสที่สองละ อยู่เครื่องนี้เปล่าวะ ไม่มีเว้ยเอ้ยมีคนอยู่ข้างนอกเอาเปลี่ยนมาใหม่ไม่ได้เฉยเลย กิตะ ผมไม่ตีนะผมไม่รีบตีนะผมรอไอ้นี่นะผมมาลาเพราะว่าเนี่ยเด็กน้อยมันตายอยู่แล้วล่ะถ้ามันมาไม่ทันนะเอาเงี้ยใครช่วยวะ เฮ้ย อ้อย มันเอาของเล่นมาด้วยเว้ยขอบคุณที่ดันให้นะครับ แต่ผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะไอ้แมลงมึงอะ ไปไหนเด็กน้อย อีเด็กเปรตไปไหน เอ้ยไม่ทันบ้าเอ้ยหมุนเลยแล้วกัน เดินง่ายดี ลงไม้ปะล่ะ ตีไงก็ตียัดไม้ไปละกันถามมาแล้วว่าลงไม้หรือเปล่าก็ล้มไปดิ ไม่ได้ลงมานะไม่ได้ลงมานะล้มไปเลยแหละแต่ก็ขึ้นเก้าอี้ ดับสู่สวรรค์ ไม่อันนี้ลงนรกมั้งเนี่ย หรือสอบเครื่องประทานแล้ววะเครื่องมันปั่นเร็วกว่าเกมเนี้ยผมไม่ค่อยชอบอะไรเลย เก็บสามมากับชนะนะเอาจริงสำหรับผมอะ ไอ้ที่เก็บหนึ่งก็ได้เครื่องนั้นน่าจะปั่นอยู่มั้ง ไม่มีเหรอ เฮ้ย เอาอยู่นี่กันหมดเลยโอ้โหเหลือเครื่องเดียวด้วยแย่ละ สวัสดีเก๋ ไม่ลมไม้เหรอ อ้าวเดินอย่างนี้โดนแผลผีเนี่ย ไฟดิวเอฟเฟกซ์ นี่ไงตีทะลุไม้คิดถึงเดดบายอะไรอย่างงี้มาเลยเดดบายมันเคยทำได้นะสมัยก่อนอะที่ปิงตีอย่างเงี้ยแล้วมันเอาออกไปแล้วเว้ย เราก็คิดถึงระบบนี้มากเลยไอ้ปิงตีทะลุไม้เนี่ย เวลาเล่น killer ก็คิดถึงเลย ล้มเล่าเก๋อะ วางวัดทำไมวะ <laughs> มานี่เลย เมื่อกี้เห็นใครอ่ะโอ้อยู่นู่น ก็มีใกล้ฝึกอยู่ตรงนี้เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ฮะ <coughs> มาแล้วหมดแล้ววะ นี่ปั่นเครื่องอยู่ปะ นี่ปั่นอยู่ ใครอ่ะเอ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วด้วย99แล้ว ตีเอ้ยตีโดนด้วยว่ะสวยเลย เราช่วยแล้ว ไล่ตีแมลงก่อน มันดึงกลับมาวะเมื่อกี้ นี่ไงเอ้ย ตีโอ้โห ติดเครื่องตีไปเลย ผมไม่ซีเรียสอะยังไงผมก็วิ่งตามเอาคนนี้ให้ตายก่อนก็ได้ฮะ ค่าสองได้ก็โอเคนะสำหรับผมไม่ซีเรียสนะบอกไว้ก่อน แล้วก็พี่มีกระมองไอ้ตีไม่โดนไอ้เชี่ยกูบิงทำไมเนี่ย มา เสียบิงไปเลยกู เฮ้ยบ้าจะตียัดไม้ป่ะหน่อย กระจกมานะกระจกมานะลอยได้นะเก๋ ลอยได้นะครับ ถามมาแล้วว่าลอยได้นะครับ สองรอบมานะไอ้มุกเซตปะเท่าอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เข็ดเลยนะเราเนี่ย ตายแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ประตูน่าจะอยู่สองคนน่าจะอยู่ประตูนู้นมาฮะ นี่ไงอยู่ข้างหน้าเราเลย นี่ไม่ตายเฟสสองปะเออนี่ไง พี่เก๋อีกสองตัวเหรอเอ้าไม่อันนี้มันไอ้นี่ว่ะ โดดเข้าประตู ไม่มีกระจกอะไรที่มีกระจกผมจะตีจากประตูเขาหน่อย หาแค่นั้นพอว่าจะออกไหมล่ะเออ ออกแต่แรกก็จบไปเที่ยวจริงปะ เสร็จไปแค่สองคนเองกันทุกคน ไม่ได้เล่นนานนะถือว่าประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงผมตีโดนกระจกไปกี่รอบมา 2-3 รอบเองก็โอเคนะ เสมอก็โอเคนะสำหรับผมผมไม่ซีเรียสนะอู้แต้มก็ไม่แย่นะกดไลค์ทุกคนเลยเล่นดีกันหมดทุกคนเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้จบไปที่ก่อนแล้วกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่งด้วยนะว่าคลิปใหม่ละไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคน
I'm the bad guy. Duh.